ก่อนโอนบ้านนะครับ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวมาคุยให้ฟังเรื่องนี้นะ ผมก็อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีการโอนบ้านไปสองหลังนะครับ หลังที่นั่งอยู่แล้วก็หลังโน้นอีกหลังหนึ่งนะครับ ก็ จากที่การรอคอยมานานเฟสสามนะได้โอนและสองหลังแรกนะครับ ก็โอนภายในอาทิตย์เดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาคุยว่าเฮ้ยก่อนโอนบ้านเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเหมือนกับว่าเราได้รับข่าวดีแล้วอะเฮ้ยลูกค้าอนุมัติแล้ว <laughs> รับข่าวดีแล้วลูกค้าอนุมัติแล้วเออยอดเท่าไหร่เท่าไหร่ว่าไปนะครับอ่ะแล้วต่อไปทำยังไงต่อนะครับ ธนาคารจะโทรมาแจ้งลูกค้าว่าอนุมัติแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นการนัดโอนนะครับว่าลูกค้าว่างวันไหนหยุดงานได้วันไหนอ่าจะโอนได้วันไหนอะไรยังไงนะครับ อ่าเนี่ยก็ต้องประสานงานกับลูกค้านะว่าโอนวันไหนดีนะครับอ่ะลองให้ลูกค้านัดวันหยุดมาวันอะไรมานะครับ ถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องบ้านว่าต้องเก็บงานให้จบต้องแบบว่างานจริงๆมันจบอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่าต้องตรวจบ้านก่อนนู่นนี่นั่นอ่ะถ้าลูกค้าตรวจบ้านก่อนก็ต้องให้เขาตรวจบ้านก่อนก่อนโอนอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าเนี่ยนะของผมก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ แต่ก็จะบอกลูกค้าไว้ว่าเออถึงเราจะตรวจบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ว่าถ้าเราเข้ามาอยู่เนี่ยบางทีมันอาจจะเห็นเพิ่งเห็นตรงนู้นตรงนี้ต้องแก้ไขผมก็จะแก้แก้ไขให้ตลอดนะครับ ไม่ต้องห่วงอะไรเงี้ยลูกค้าก็ค่อนข้างมั่นใจเชื่อใจเรานะครับเขาก็ไม่ได้จ้างใครมาตรวจบ้านอะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเชื่อใจเราว่า เราจะแก้ไขให้เขาถ้ามันมีตรงนู้นตรงนี้มีปัญหาอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ สรุปเรียบร้อยนัดวันโอนได้อ่ะลูกค้าว่างอาทิตย์หน้าอ่ะนัดโอนกันอ่ะนะครับแล้วเราก็ต้องแจ้งลูกค้าต้องใช้อะไรบ้างค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับตกลงกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า ค่าโอนใครเป็นคนออกอ่าค่าภาษีใครออกนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมจะพูดค่าโอนอย่างเดียวค่าใช้จ่ายในวันโอนกับ จดจำนองนะครับปีนี้จดจำนองเนี่ยเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะปีนี้นะนะครับมันก็จะถูกนะครับหลักร้อยหลักบ้านสองล้านห้าที่ผมโอนเนี่ยหลักสองร้อยเองนะครับสองร้อยกว่าบาท สองสามร้อย ประมาณเนี่ยค่าจดจำนองลูกค้าอ่ะค่าจดจำนองลูกค้าก็ผมฟรีให้แต่ว่าห้ามบ้านห้ามเกินสามล้านนะหมายถึงค่าจดจำนองนะห้ามเกินสามล้านบาทนะครับมีอยู่เคสหนึ่งนะก็เป็นเฟสสองผมขายบ้านสองหกห้า สองหกอืมได้สองหกห้าหรือสองห้าเก้านี่แหละนะครับแต่ว่าลูกค้าทำประกันด้วยแล้วก็กู้เหมือนกับว่าเพิ่มเติม พวกเฟอร์นิเจอร์พวกอะไรพวกนี้นะครับ กดไปสามล้านต้นๆ ยอดจำนองสามล้านแปดหมื่นมั้งก็คือไม่ได้ฟรีค่าจำนองนะครับเสียค่าจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามหมื่นแปดพัน อะไรเงี้ยนะครับ สามหมื่นแปดร้อย หรือ แปดพัน นี่แหละนะครับ ก็ ถึงเราจะขายบ้านยื่นกู้ไม่ถึงสามล้านแต่ว่าถ้าจดจำนองเกินสามล้านเนี่ยมันก็จะคิดค่าจำนอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าอันนี้คือข้อแรกถ้าไม่ถึงถ้าจดจำนองไม่ถึงสามล้านก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ต้องคุยกับลูกค้าให้เคลียร์แล้วก็ค่าโอนบ้านค่าโอนบ้านเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเฉพาะค่าโอนนะค่าโอนเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินที่ดินนะครับค่าโอนก็ไม่ค่อยแพงนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ราคาประเมินอย่างอย่างบ้านหลังเนี้ย สองล้านห้าผมขายนะราคาประเมินกรมที่ดินเนี่ยแค่ เจ็ดแปด แสนเองนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ เจ็ดแปด พันนะครับแล้วก็ค่าภาษีธุรกิจเฉพาะ ค่าภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยแพงนะครับ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่เรายื่นแบงค์นะครับ ไม่ใช่ราคาอนุมัตินะ เรายื่นแบงค์เอ้ย ลูกค้าอยากได้เงินเหลือ ยื่นเผื่อไป สองแสน อ่า อะไรเงี้ย เป็นยื่นไป สองล้านเจ็ด อ่า คิด สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ สองล้านเจ็ด นะ ต่อให้ธนาคารอนุมัติมา สองล้านห้า แต่ว่าภาษีตัวนี้จะคิด เท่าที่เรายื่นแบงค์นะครับ ไม่เกี่ยวกับราคาอนุมัติเนี่ยต้องระวังให้ดีนะ พอเรา รู้ราคาอนุมัติแล้วนะครับ เราก็จะพอจะรู้คร่าวๆนะครับ ว่าค่าโอนประมาณเท่าไหร่นะครับ ค่าภาษีก็คูณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับ แล้วก็ค่าจดจำนอง แล้วก็ค่าโอนนะครับ ก็ คร่าวๆ เราคร่าวๆได้แต่เราไม่เป๊ะนะครับ อ่ะ ใครออกอะไรตรงไหนก็ตกลงกันนะครับ ของผมเนี่ย ก็ออกค่าโอนให้ลูกค้าหมดเลยนะครับ ออกค่าโอนค่าอะไรให้ลูกค้าหมดนะครับ ก็ลูกค้าไม่ต้องเสียในวันโอนอะไรเงี้ยที่ผมไอ้นี่ให้นะนะครับ ก็ง่ายดีนะ แล้วเราก็แจ้งลูกค้าว่า อ่า ลูกค้าเคย จดทะเบียนสมรสไหมอ่า เคยหย่าร้างไหม ถ้าเคยหย่าร้างก็ต้องใช้ทะเบียนหย่าด้วย ถ้าจดทะเบียนสมรสก็ต้องใช้ สมรสด้วย และแฟนสามีภรรยาก็ต้องมาด้วยนะครับ อ่า ถ้าเคยเปลี่ยนชื่อก็ต้องใช้ใบเปลี่ยนชื่อด้วย อันนี้ใช้ตัวจริงหมดเลยนะ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับ ใช้ตัวจริงหมดนะครับ ส่วนเราเป็นเจ้าของโครงการนะครับ เราก็ใช้บัตรประชาชนตัวจริง โฉนดตัวจริง โฉนดบ้านนะนะ โฉนดตัวจริง ใบอนุญาตก่อสร้าง อ่า นะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านตัวจริงนะครับ ก่อนวันโอนวันหนึ่งเนี่ย แนะนำให้ไปตรวจสอบที่ที่กรมที่ดินก่อน นำโฉนดกับใบอนุญาตก่อสร้าง แล้วก็ทะเบียนบ้านหลังที่เราจะโอนเนี่ย ไปให้เขาดูก่อนว่า เนี่ย พรุ่งนี้ผมจะโอนเนี่ยบ้านหลังนี้นะครับ พี่ลองดูเบื้องต้นหน่อยได้ไหมว่ามันติดอะไรหรือเปล่านะครับ อ่า เขาก็จะดูให้เบื้องต้นว่าติดอะไรหรือเปล่า บางทีเนี่ยในใบอนุญาตก่อสร้างอ่ะเป็นสองโฉนดเนี่ยมันก็โอนไม่ได้นะ ถ้าโอนก็คือต้องโอนสองโฉนดอะไรเงี้ยนะครับ บางทีเราไม่รู้เรื่องพวกนี้ไงนะครับ เราค่อยมารู้ตอนหลังอะไรเงี้ย ผมก็เคยโดนเหมือนกันนะครับ ก็โอนเสร็จตุ๊บตุ๊บอ่า โอนอะไรเสร็จนะครับ ก็จริงๆก่อนโอนอ่ะ เราก็ต้องเก็บความสะอาดบ้านให้เรียบร้อยนะ เก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดอ่ะนะครับ เก็บสี เก็บรายละเอียดทำความสะอาดก่อนวันโอนอ่ะนะครับ เพราะว่าวันโอนเนี่ยเบสิกแล้วเนี่ยเวลาโอนบ้านเสร็จเนี่ย นะครับ ลูกค้าเขาก็จะมาดูบ้านนะครับ อ่า เขาก็จะมาดูชื่นชมนะครับ อ่า เป็นบ้านเราแล้ว <laughs> นะครับ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องทำความสะอาดเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยให้ได้มากที่สุดนะครับ อ่า แล้วเราก็บอกลูกค้า อ่า เดี๋ยวผมเก็บ เดี๋ยวลูกค้าช่วยดูนะครับ ว่าตรงไหนอะไร ที่ลอดลอดสายตาเราไปนะครับ ช่วยกันดู เดี๋ยวผมจะได้ไล่เก็บให้เรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็ว่าไปนะครับ อ่ะ พอเราโอนเสร็จแล้ว นะครับ โอนเสร็จแล้วก็ เราก็ได้เงินได้อะไรมานะครับ แล้วเราก็อ่ะบอกประกันบอกอะไรลูกค้าไปนะประกันยังไงโครงสร้างห้าปีสถาปนิกปีหนึ่งอ่ะอะไรเงี้ย ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรผมแก้ให้ตลอดอ่าอะไรว่าไปนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วก็พอโอนบ้านเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ ลูกค้าเนี่ยไปแจ้งที่อนามัยด้วยนะครับ ว่าอ่าเราได้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้แล้ว เพราะว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับอะไรอนามัยสักอย่างเนี่ยนะครับเขาให้แจ้งนะครับ อ่ะคร่าวๆก็ประมาณนี้ เปิดรับสมัครแล้วนะครับสำหรับคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายรุ่น สิบสาม นะนะครับ เรียนวันที่ หก ถึงวันที่ สิบ มีนานะ สอนสดนะครับ แต่ว่าเป็นการไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะ ถ้าใครสนใจสมัครเข้ามาก่อนเนี่ย ก็จะได้เรียนย้อนหลังของรุ่น สิบสอง ก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็รอเรียนสดวันที่ หก ถึงวันที่ สิบ มีนาคมนี้ สอนตั้งแต่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ มีทุนไม่มีทุนนะครับ เริ่มได้นะนะครับ สอนเรื่องกู้ธนาคารให้ลูกค้ากู้เรากู้อ่าไม่มีทุนก็กู้ธนาคาร ถ้ามีทุนก็ทำได้นะครับ แบ่งแยกนามเดิมได้ ไม่ต้องซื้อที่ดินก่อนก็ได้ มัดจำเขาไว้ก่อนได้นะครับ สอนทุกรายละเอียดตั้งแต่ไม่เป็นเลยนะครับ ใครอยากมาศึกษาหน้างานจริงอยู่ที่สมุทรสงครามนะครับ โครงการ The Win Home ก็ยินดีเลยนะนะครับ ใครสนใจสมัครก็ทักไลน์ได้เลยครับ